คำเตือนนี่โดนมาแล้วเลยมาแชร์ให้ฟังนะครับสำหรับใครที่เที่ยวอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์เวลาที่ซื้อเครื่องดื่มเจอค่าบริการ สิบห้า เซนต์แปลกๆนี้ไม่ต้องตกใจ แค่เก็บกระป๋องหรือว่าขวดนั้นกลับไปขายก็จะได้เงินคืนครับทุกคน เพราะนี่คือนโยบายรักสิ่งแวดล้อมของประเทศฟินแลนด์ชื่อว่า Pantti คือเวลาที่ทุกคนซื้อเครื่องดื่มที่เป็นขวดพลาสติกหรือว่ากระป๋องอะครับเขาจะมีการเก็บเงินไปเลยคุณ หรือพูดง่ายๆก็คือการมัดจำขวดครับซึ่งจะมีแจ้งบอกอยู่ข้างขวดจะเริ่มต้นตั้งแต่ สิบ เซนต์จนถึง สี่สิบ เซนต์ครับพอเราดื่มหมดปุ๊บก็รีบนำขวดมาใส่เครื่องก็จะสแกนอ่านข้อมูลขวด และก็ปริ้นใบเสร็จออกมาเพื่อนำไปแลกเป็นเงินสดหรือเป็นส่วนลดในการซื้อของได้ครับโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่รักโลกมากๆของประเทศฟินแลนด์เขานะครับขวดทุกใบที่นำไปรีไซเคิลในประเทศนี้จะสามารถรีไซเคิลได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย บางคนถึงขั้นเก็บขวดขายตามสวนได้เงินเป็นหลายสิบยูโรเลยครับใครที่มาเที่ยวประเทศฟินแลนด์อย่าทิ้งขวดนะครับเอาขวดมาขายแบบนี้ครับได้เงินได้ค่าขนมได้ช่วยโลกและก็ได้บุญด้วยฮะเพราะงั้นไม่ต้องตกใจเวลาซื้อเครื่องดื่มในฟินแลนด์แล้วมีค่าแปลกๆเข้ามาเพิ่มในบิลนะครับไม่งั้นโป๊ะไปถามเขาเหมือนผมนี่เขินเลยครับ <laughs>